ผมขี่รถอยู่เจอป้ายบอกหยุด <laughs> ผมเลยหยุดตรงนั้น ทั้งที่ทั้งวันผมควรทำยังไงดีครับ คล้ายๆกรณีของผมเลย ผมขับไปเนี่ยเจอด่าน มันเขียนว่าหยุดตรวจ ผมก็เลยขับยาวไปเลยว่าเขาเขียนว่าหยุดตรวจ นี่โอ้โหไล่กันผมทั้งโรงพักเลยคุณผู้ชม นี่พอพอพอได้ไหมพวกนี้พอได้ไหม มีคนฮาไหม นี่ผมฮามุกตัวเองก่อนแล้วเนี่ย ดูตอนต้นไม่ทัน ต้นไม้หรือต้นอะไรฮะ มาช้าไปหน่อยฮะ มาช้ายังดีกว่าไม่มาฮะ นี่เป็นไงร้องตรงคีย์เพลงไหม มันต้องมีคนฮาอะไรพวกนี้ มีไหม ตั้งแต่ดูมานี่ผมเล่นมุกไม่มีใครขำเลยฮะคุณผู้ชม ไม่ถามเขาอ่านสื่อสวนมาเลยครับคุณผู้ชมอ่ะผมเล่นมุกไปปุ๊บน่าจะไม่มีคนขำแหละมันถามเขามีแต่คนถามเขาอ่านสวนมาพี่ครับพี่ใช้มือถือรุ่นอะไรฮะ สเปคนี้เล่นไม่ได้แล้วครับพี่อ้าวแล้วมุกกูไปเคลียร์ที่เล่นไปอ่ะ น่าจะไม่ยินแหละ ต้นไม้ฮะ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ทำไมหน้าจอมันมืดๆวะหรือผมคิดไปเอง ขอบมันมืดอะขอบดำ หรือผมคิดไปเอง เขาบอกว่าคนไทยชอบคิดไปเอง อ้าวหวัดดีเพื่อน ไม่ยืนเฉยๆเป็นฆาตกรภาษาอะไรใส่หน้ากากสีขาวจะแต่งนงแต่งหน้าก็แต่งให้เรียบร้อยออกมาจากบ้านเนี่ยมาแต่งค้างไว้อย่างนี้มันแต่งหาว่าแสงเลเซอร์อะไรฮะ แล้วไม่หยุดยืนอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรอาการเป็นยังไงฮะมันเป็นอะไรฮะมันเป็นอะไรก่อนฮะ อ่ะมาดูดอะไรของผมเนี่ยฮะเฮ้ย อะไรเนี่ย คิดว่ามีไฟไฟแดงเขาบอกให้หยุดแล้วมึงวิ่งทำไมเนี่ยมึงฝ่ากฎจราจรแล้วเนี่ยไฟแดงเขาให้หยุดนี่ไม่ใช่ไฟเขียวฮะ นี่เรียนขับรถมาปะเนี่ยหรือซื้อใบขับขี่มาเนี่ยเฮ้ย อ่ะมึงดูขั้นสามเลยมาดิมาดิขั้นสามเหรอคิดว่าจะตีผมล้มเหรอ มันยากนะดูไปเลยดูไปเลย มาดิ ไฟแดงเขาให้หยุดไอ้ห่านี่ไฟแดงวิ่งฮะประสาทครับผมฆาตกรคนนี้ อ่ามาดิมาดิยืนจ้องหน้าผมก็จ้องกลับอะครับจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่ามาดิมาดิมาดิยืนจ้องมาผมก็จ้องกลับอะฮะแต่ผมแค่วิ่งก่อนนะฮะจังหวะนี้ มาดิมาดิ เออ คิดว่าจะมาเอ่อขั้นสามใกล้ๆผมแล้วผมจะกลัวเหรอครับผมฮะ เนี่ยครับก็ตีต้นไม้ไปหนึ่งสเต็ปฮะจะตัดไม้ทำลายป่าครับ นี่เราเป็นคนฝ่าไฟแดงไม่พอใช่ไหมเนี่ย เอาเอาเอาอะไรมาตีผมหาเรื่องได้ยินที่ผมพูดเหรอได้ยินที่ผมพูดเหรอแค้นเหรอ มันอาการมันเป็นยังไงฮะอาการเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงฮะ มันยังไง อาการมันเป็นยังไงทาหน้าขาวฝ่าไฟแดงตีต้นไม้อะไรอีกอะ ทำเป็นเดินเท่คิดว่าเป็นอับลาฮาวเลยเหรอเนี่ยคิดว่าเป็นสำนักบลูทูธเหรอหรือยังไงฮะเอามาตีอะไรจะตีบลูทูธเหรอหรือยังไงฮะอาการเป็นยังไงฮะมันอะไรฮะมันอะไรฮะมันเป็นอะไรฮะ อะไรฮะแต่ไปตีไม่โดนนะมือสั้นเหรอลีเจียนเมื่อกี้มีดสั้นมันยังตีอย่างกระดาบโอนี้เลยครับผมโอ้โห เราถือมีดอีโต้จะไปทำอาหารที่ไหนหรือเปล่าหรือยังไงฮะอ่าสวัสดีเพื่อนนี่ตรงนี้คนนึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออดูดไปดูดไป ยังไงฮะ ไม่สนใจซะด้วย อ้าว ตีข้าวตีของเนี่ยลำไม่ดีโทษปี่โทษกองเนี่ย นี่ต้องโทษไม้แล้วอ่ะยังฮะยังฮะผมล้อเล่นนะ นี่มันจะเอายังไงเนี่ย เนี่ยสำนักบลูทูธ แบบนี้นี่เอง ก็เอายังไงวะนั่น เนี่ยมันทำลายทำลายข้าวของเนี่ยเออเอาทุบมงทุบไม้อะไรครับนั่น ว้า เดี๋ยวผมใช้ perk แทงหลังละ กดแทงหลังจึก อ้าว หมดสละฮะ นี่มาเติมเหรอฮะหรือยังไงฮะ อ้าวห้าเครื่องซะแล้วฮะ มึงจะดูดแบบบลูทูธเหรอมันจะไกลเกินไปหรือเปล่า โอ้โห โอ้ยกระตุกกระตุก ประตูอยู่ไหนวะ อืมเจอประตูแล้วแต่ไม่เจอคนเปิด เออมันดันกระโดดช้าประตูเอ้ย รู้จักไหมครับต้นไม้อ่ะอืมต้นไม้ฮะ พี่ครับผมขับรถเจอป้ายให้ขับซิกแซกทำไงดีฮะ ลองขับเป็นตัวแซดดูฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บซิกแซก อ้าวไม่ดึงหลังวะ อ๋อจะซ้ำผมแต่ผมไม่มีแท่งล่างนะ ขั้นสามไปฮะ เฮ้ยนานอะไรนานฮะ stream เหรอวันนี้ stream ไม่นานฮะ จีจีครับจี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  เพื่อเราออกได้หรือเปล่า มึงไปย่อใส่เขาดิมึงไม่ได้จุกเลยไม่ใช่หรอ เออ